อี พี สี่ สบายดีนะคะคุณวายุไม่เจอกันเสียนาน วิทย์รู้สึกงุนงงกับคำทักทายของมีนาเหมือนว่าหล่อนรู้จักพี่ชายของเขา หมายความว่ายังไงฮะมินนี่คุณพูดเหมือนรู้จักพี่ชายผมมาก่อน มินนี่ขอโทษค่ะวิทย์ไม่เคยเล่าให้ฟังว่า เราสองคนเคยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันมาก่อนแต่คนละคณะแค่เห็นกันผ่านภาษา มีนาเล่าหน้าตาเฉย ผิดกับวายุที่อยากหายตัวไปจากตรงนั้น เขารู้สึกเหมือนโดนใครมาสะกิดแผลเก่าที่เริ่มตกสะเก็ดให้เปิดออกอีกครั้ง อ้าวงั้นหรือครับไม่เห็นมินนี่เล่าให้ฟังบ้างวิทย์หน้าเจือน ก็ทีแรกไม่นึกว่าจะเป็นคนเดียวกันแต่ที่จริงเราก็ไม่ได้สนิทกันหรอกนะคะแทบไม่เคยรู้จักกันอย่างเป็นทางการ หล่อนสบตาวายุตรงๆอย่างท้าทาย บอกแล้วไงคะแค่รู้จักผ่านๆวายุนิ่งงันไม่นึกว่ามีนาจะผูกใจเจ็บเรื่องอดีตและทำท่ารังเกียจเขาถึงขนาดแสดงตัวว่าหล่อนไม่เคยสนิทสนมกับวายุ ชายหนุ่มเบือนหน้าไปทางอื่นด้วยความเจ็บปวดหล่อนไม่รู้เลยว่าตลอดเวลาเขาคิดถึงหล่อนมากแค่ไหน ทั้งคิดถึงและรู้สึกผิดในใจตลอดมาที่มีนาจากไป ถ้างั้นตอนนี้คงต้องรู้จักกันมากขึ้นแล้วกระมังครับเพราะต่อไปถ้ามินนี่แต่งงานกับผมก็ต้องมาเป็นน้องสาวพี่วายุอีกคนวิทย์พูด ยินดีล่วงหน้านะคะคุณวิทย์อรนุชอวยพร แต่ วายุทำท่าจะขัดน้องชายหากวิทย์รีบพูดตัดหน้าเสียก่อน พี่วิทย์มินนี่เขาสนใจอยากไปร่วมงานกับบริษัทของเรา วายุมีสีหน้าแปลกใจ ใช่ค่ะมินนี่เพิ่งเรียนจบมากำลังตกงานได้ข่าวว่าบริษัทคุณวายุกำลังมั่นคง มีนาเอ่ยบอกหล่อนลอบสังเกตสีหน้ากระอักกระอ่วนใจของวายุด้วยรอยยิ้มเยาะ นายวิทย์ถึงเราจะเป็นเจ้าของบริษัท แต่การจะรับใครสักคนเข้าทำงานคงต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบุคคล เขาสบตามีนาอยากรู้ว่าหล่อนกำลังเล่นตลกอะไรกับครอบครัวของเขา อะไรบางอย่างในแววตาของหญิงสาวทำให้วายุไม่เชื่อว่า หล่อนอยากมาทำงานที่บริษัทของเขาเพราะหางานไม่ได้ หรือกระทั่งหล่อนรักน้องชายของเขามาล้วนไม่น่าเชื่อ วายุรู้จักหล่อนดีๆมากพอที่จะรู้ว่า มีนาไม่มีทางตัดใจจากเขาอย่างง่ายดาย เขาจึงต้องลงทุนพาผู้หญิงคนใหม่ไปยืนยันกับหล่อน หากตอนนี้หล่อนทำท่าว่ารักน้องชายของเขาในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ได้รู้จักกัน ขณะที่ทั้งคู่ไปเรียนต่อเมืองนอกและคงพบกันที่นั่น หวังว่าคุณมีนาคงจะเข้าใจ วายุพูดในเมื่อหล่อนทำเหมือนเขาเป็นแค่คนรู้จักต่อหน้าน้องชายเขาก็คงต้องทำอย่างนั้นบ้าง อีกอย่างตอนนี้ทางบริษัทไม่มีตำแหน่งว่าง แต่ผมคุยกับฝ่ายบุคคลเรียบร้อยแล้ว วิทย์บอกพี่ชาย ผมจะขอตำแหน่งเลขามาเป็นผู้ช่วยของผมพี่วายุลืมไปแล้วหรือครับ ผมต้องเข้าไปทำงานกับพี่ที่บริษัทผมเองก็ต้องมีเลขาส่วนตัว วายุไม่ลืม หากเขาวางแผนไว้แล้วจะให้เพชรชมพูเข้าไปฝึกงานที่บริษัท เด็กสาวกำลังเรียนปีสุดท้ายไม่ต้องไปเรียนทุกวันเพราะเหลือหน่วยกิตอีกไม่กี่วิชา เพชรชมพูจะทำหน้าที่เป็นเลขาให้วิทย์ไม่ใช่มีนาอดีตคู่รักของวายุแน่ เอาเถอะนายวิทย์พี่ว่าเราพักเรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะพี่ต้องขอตัวกลับบริษัทก่อนมีงานค้างหลายอย่าง วายุตัดบท นายก็เหมือนกันเพิ่งเริ่มทำงานไม่ควรออกมาทำธุระส่วนตัวในระหว่างเวลางานบ่อยๆเขาถือโอกาสตำหนิน้องชาย ดิฉันขอโทษแทนคุณวิทย์ด้วย บังเอิญดิฉันกลับมาถึงก็ทนคิดถึงน้องชายคุณไม่ไหวเลยเรียกเขาออกมา มีนาออกตัวแทนชายหนุ่ม วายุมองหญิงสาวด้วยแววตาเจ็บร้าวก่อนตอบเสียงเข้ม ถ้าคุณมีนาอยากทำงานกับนายวิทย์จริงๆผมไม่ขัดข้องที่คุณจะไปเขียนใบสมัครงานที่บริษัท วายุสบตาหล่อนอย่างท้าทาย ฉากแรกหลังการกลับมาพบกัน อีกครั้งระหว่างมีนากับอดีตคนรัก น่าจะทำให้หล่อนรู้สึกสะใจที่ยกแรก เขาก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำหล่อนอย่างราบคาบ ทำไมมีนาจะดูไม่ออก ตลอดเวลาที่พบหน้ากันในร้านอาหารโดยที่หล่อนต้องกลายมาเป็นคนรักของน้องชายวายุมันสร้างความเจ็บปวดให้เขาแค่ไหน มีนาเห็นความเจ็บปวดเหล่านั้นในแววตาคมเข้มของวายุ สายตาที่มองหล่อนเต็มไปด้วยความตัดพ้อเจ็บปวดและสูญเสีย ช่วยไม่ได้วายุเองก็สร้างความเจ็บช้ำทิ้งไว้ให้หล่อนมิใช่น้อย เป็นอะไรหรือเปล่ามินนี่ ส้มจี๊ดถามหลังจากขับรถพาเพื่อนออกมาจากร้านอาหารแห่งนั้น ท่ามกลางความตระหนกตกใจของหล่อนที่ลุ้นสุดตัว กลัวว่าเพื่อนจะตะบะแตกอาละวาดใส่นายวายุเสียก่อน ส้มจี๊ดรู้ดีเพื่อนหล่อนไม่มีวันลืมผู้ชายคนนั้น หากมีนาลืมความเจ็บปวดจากความรักครั้งนั้นเสีย เพื่อนรักคงไม่ต้องกลายมาเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ที่สำคัญมีนากำลังวางแผนแก้แค้นวายุอยู่เงียบๆเสียด้วย ปวดหัวนิดหน่อย มีนายอมรับ ส้มจี๊ดละมือข้างหนึ่งจากพวงมาลัยลงมากุมมือมีนาไว้พลางปลอบโยน ฉันรู้แกกำลังรู้สึกยังไง มีนาเบือนหน้าออกไปนอกกระจก บางครั้งฉันก็อยากจะลืมเรื่องทุกอย่างในอดีตระหว่างฉันกับวายุ มีนายอมรับ ฉันก็อยากให้แกทำแบบนั้น ส้มจืดแกไม่มาเป็นฉันไม่มีวันรู้หรอกฉันเจ็บแค่ไหนกับสิ่งที่เขาทำไว้ เพื่อนรักถึงกับนิ่งงัน จริงสินะส้มจืดคิด คนที่ไม่โดนกับตัวเองคงไม่มีวันเข้าใจเหมือนมีนาเวลานี้ ต่อให้ใครต่อใครเอ่ยปากปลอบโยนให้หล่อนลืมความทุกข์เมื่อครั้งอดีต หากหัวใจที่เจ็บช้ำย่อมต้องการเวลาในการรักษา หรือกระทั่ง เอาคืนยิ่งกว่า กับคนที่ทำให้เจ็บ ส้มจืดเริ่มเข้าใจเพื่อนสนิทของเธอ มินนี่แกจำไว้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันยืนอยู่ข้างแกเสมอ มีนายิ้มให้เพื่อนรักแทนคำขอบคุณ หล่อนรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาบ้าง เมื่อนึกถึงวันพรุ่งนี้ที่หล่อนต้องเผชิญหน้ากับวายุอีกครั้งที่บริษัท และนับจากนี้หล่อนคงต้องเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอีกครั้ง วันต่อมา หญิงสาวมาถึงบริษัทของวายุแต่เช้าตรู่ คงเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับอาจเพราะความตื่นเต้นลึกๆที่ได้พบหน้าวายุหลังจากไม่เจอเขาหลายปี แต่หล่อนมั่นใจว่าไม่ได้ดีใจสักนิดความแค้นที่มีอยู่เต็มหัวใจแค่รอการชำระสสางเท่านั้น วิทย์มารอหล่อนอยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มเดินปรี่เข้ามาหาหล่อนทันทีที่หน้าบริษัทหลังจากมีนาโทรเข้ามือถือของเขา มินนี่วันนี้คุณดูสวยมาก เขาเอ่ยชมเพราะปกติเคยเห็นมีนาแต่ในชุดกางเกงยีนกับเสื้อยืดสบายๆมีเสื้อโค้ทตัวยาวคลุมทับ เพราะอากาศหนาวที่เมืองนอกหากแต่วันนี้มีนาใส่ชุดสาวออฟฟิศทันสมัย มีนาแต่งหน้าอ่อนๆรวบผมเกล้าตึงเป็นมวยสูงเผยใบหน้ารูปไข่ที่เครื่องหน้าคมเข้มโดดเด่นอย่างผู้หญิงทำงานที่ดูคล่องตัว ขอบคุณค่ะต้องยกความชอบให้ยายจืดเขาช่วยเลือกเสื้อผ้าพวกนี้ให้ หล่อนยิ้มรับ มินนี่ทานข้าวเช้ามาหรือยัง มีนาส่ายหน้าแทนคำตอบ กลัวรถติดค่ะเลยรีบออกจากบ้านมาก่อน งั้นเราไปดื่มกาแฟกันก่อนดีไหมฮะที่ห้องอาหารของบริษัทมีร้านกาแฟสดเปิดใหม่พอดี วิชชวนก่อนพาหญิงสาวตรงไปที่ห้องอาหารบริเวณชั้นล่างของตึก ที่จริงมินนี่ให้ผมขับรถไปรับที่บ้านจะสะดวกกว่า วิชเปรย ไม่เป็นไรค่ะมินนี่มาเองดีแล้วเดี๋ยวพี่ชายคุณจะเขม่นเสียเปล่ายังไม่ทันทำงานที่นี่ก็ถืออภิสิทธิ์ให้เจ้านายรับส่งเสียแล้ว โทษเจ้านายอะไรที่ไหนวิทย์ร้องก็แค่ตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมา มินนี่อย่าพูดแบบนี้สิฮะผมเขินแย่คุณน่ะเก่งกว่าผมเยอะ เผลอๆคุณอาจต้องเป็นฝ่ายทำงานแทนผมมากกว่า มีนาส่ายหน้าไปมา มินนี่จบการเงินนะคะไม่ได้เรียนบริหารเสียหน่อยจะช่วยงานคุณวิทย์ได้แค่ไหน เท่าที่คุณวิทย์ช่วยให้มินนี่ได้งานทำก็นับว่าโชคดีแล้วค่ะ เฮ้อแต่ผมก็ไม่รู้ว่าพี่วายุจะยอมให้คุณมาเป็นเลขาของผมหรือเปล่า วิทย์ถอนหายใจ ท่าทางพี่ชายคุณไม่ค่อยชอบหน้ามินนี่ หล่อนบอกเขา พี่วายุก็แบบนี้ล่ะฮะดูซีเรียสไปซะทุกเรื่องเขาคงไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้ผม วิทย์นึกไปถึงเพชรชมพูวายุกันท่าเขาไว้ให้เด็กสาว ดูเหมือนเด็กนั่นก็ยิ่งได้ใจมีพี่ชายเขาคอยหนุนหลังจึงถือวิสาสะเข้ามาวุ่นวายกับเขาตลอดเวลาที่เขากลับมา ห่วงน้องชายหรือคะ มีนาแกล้งถามนึกหมั่นไส้ไปถึงชายหนุ่มที่กำลังตกเป็นหัวข้อสนทนา โอ้เปล่าเปล่าหรอกฮะ วิทย์รีบปฏิเสธเขาต้องปิดเรื่องคู่มั่นให้เป็นความลับที่สุด สงสัยพี่วายุคงกลัวผมถูกหักอกเสียมากกว่าเขาเฉยไฉ เหรอคะ ฮะพี่วายุคงกลัวผมจะเหมือนเขา มีนาขมวดคิ้วเป็นเชิงถาม พี่วายุเคยมีแฟนสมัยเรียนคนหนึ่งวิทย์เล่า คนฟังใจหล่นวูบวิทย์คงไม่ได้หมายถึงหล่อนหรอกนะ เห็นว่ารักมากจนตั้งใจจะแต่งงานกันผมก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นหรอกนะฮะมารู้อีกทีตอนพี่วายุเลิกกับเธอแล้ว พี่วายุเสียใจมากแต่ตอนนั้นบ้านเราเกิดเรื่องยุ่งยุ่งหลายเรื่อง พี่วายุต้องทำอะไรหลายอย่างแทนคุณพ่อผมเองก็ยุ่งยุ่งเรื่องเรียนต่อ เราทั้งหมดก็เลยลืมเรื่องผู้หญิงคนนั้นไปโดยปริยาย แต่หลังจากเกิดเรื่องพี่วายุก็ไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหน มีนานึกไปถึงผู้หญิงคนที่วายุพามาพบหล่อน คงเป็นคนนั้นมากกว่าที่วายุรักไม่อย่างนั้นคงไม่เลิกกับหล่อนไปง่ายๆเท่าที่วิทย์เล่ามาหล่อนพอจะจับใจความได้ว่าวายุเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว แล้วคุณอรนุชล่ะค่ะมีนาถาม รายนั้นแค่ลูกค้าให้ยังไม่ใช่คนพิเศษ หืมแต่ก็ดูสนิทสนมกันดีนะคะ ฝ่ายหญิงน่าใช่ฮะพยายามทำตัวสนิทกับพี่ชายผม แต่เชื่อสิฮะอดทนได้ไม่นานหรอกกับเจ้าชายน้ำแข็งอย่างพี่วายุวิทย์หัวเราะ มีนายิ้มที่มุมปากอยากรู้เหมือนกันเวลาต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เขาจะนิ่งเป็นน้ำแข็งได้อีกไหมหากวันหนึ่งที่น้องชายเขาต้องผิดหวังเพราะหล่อน วายุจะทำอย่างไร พี่วิชขาเสียงเรียกชายหนุ่มดังขึ้นก่อนที่เจ้าตัวจะเดินมาถึง เพชรชมพู วิทย์ทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก เธอมาได้ยังไง วิทย์ทำหน้างงก่อนหันไปเห็นพี่ชายตัวเองที่เดินตามหลังมาด้วยที่แท้วายุเป็นคนพาเพชรชมพูมาที่นี่ แม้ชมพูก็อยากมาช่วยงานพี่วิชบ้างนี่คะเด็กสาวไม่พูดเปล่าเธอเข้าไปคล้องแขนเขาไว้ด้วยอย่างสนิทสนม วิทย์หน้าเสียแต่จะกระชากแขนออกก็เกรงใจมีนาที่เขม่นมอง เขาไม่อยากแสดงกิริยาหยาบคายกับผู้หญิงต่อหน้าหล่อน เออมินนี่ฮันนี่เพชรชมพู คู่มั่นพี่วิทย์ค่ะ เด็กสาวพูดต่อทันควันพลางยื่นมือไปให้มีนาจับเป็นการทักทาย วิทย์หน้าเสียไม่ใช่นะฮะคือ ไงนายวิทย์คุยธุระปะปังกับคุณมีนาเรียบร้อยหรือยังนายลืมไปหรือเปล่าวันนี้มีประชุมตอนเช้านายสายไม่ได้ วายุขัดจังหวะขึ้นเสียก่อนเขาเหลือบตามองมีนา พยายามจับสังเกตท่าทีของหล่อนที่ได้เห็นเพชรชมพูวางท่าเป็นเจ้าของน้องชายเขา น่าแปลกที่หล่อนไม่มีอาการยินดียินร้ายเหมือนไม่ใช่คนรักกัน งั้นเราแยกกันตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณวิทย์มินนี่จะไปที่ฝ่ายบุคคลเองจะได้ไปเขียนใบสมัครงานให้เรียบร้อย เพชรชมพูไปด้วยคนค่ะเด็กสาวโพล่งขึ้น เธอจะไปที่นั่นทำไมไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเสียหน่อยฉันไม่อยากให้เธอไปทำความวุ่นวายให้มินนี่ วิทย์เอ่ยเสียงดุ เพชรชมพูต้องไปเขียนใบสมัครงานเหมือนกันวายุตอบแทนเด็กสาว หมายความว่ายังไงพี่วายุเขามองหน้าพี่ชาย ก็พี่วายุบอกว่าพี่วิทย์ต้องการเลขาส่วนตัวเพชรชมพูก็เลยขอมาสมัครงานด้วย พี่วิทย์ลืมไปหรือเปล่าคะเพชรชมพูเรียนเลขานุการใกล้จบปีนี้แล้วอยากลองฝึกงานดูบ้าง เธอว่าอะไรนะวิทย์อยากจะเขย่าตัวเด็กสาวให้หัวคลอนด้วยความโมโห ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ